สวัสดีค่ะ สวัสดีในยามเช้าของยะเมืองยโสธรนะ <chuckles> นี่ก็ เออ <chuckles> มาแต่เช้าค่ะ อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่า ยโสนะคะ คุณแม่มาอยู่ที่ยโสมาเอาหญ้านะคะ มารับหญ้าไปให้น้องช้าง เนี่ย ตอนนี้ที่บ้านกำลังขาดแคลนอาหารช้างนะคะ เลยต้องมา มาซื้อหญ้ามารับหญ้าที่เมืองยโส นี่ก็ ด้วยความเมตตาความ
มันมีที่อยู่สามไร่
รักความเมตตาจาก
โอ้ยไปปลูกให้มันยากหลายคนมาเอา
คุณพ่อป๊อกคุณแม่ตันนะคะ ท่านได้สั่งหญ้าให้แล้วก็คุณตาคุณยายก็มารับเอาไปให้น้องช้างนะคะ อ๋อ
โอ้ลึกบนไหนเนี่ยตา ลึกบนไหนครับ ประมาณบ่มัน
น้ำบ่
จักเม็ด
สิยี่
สิบแปดเมตร
ครับ โอ้ก็ตื่นแท้
น้ำนี่
น้ำมันหลาย
น้ำมันตื้นครับ
น้ำมันตื้น
อืม
แปดใส่จอสิบแปดเมตรแต่ว่าใส่น้ำแค่สิบเมตร
โอ้
ใส่ดูดครับ
น้ำมันแห้ง
น้ำมันแห้ง
ใส่ดูดชุด
อันนี้มันมีมันมีแหล่งน้ำมันบ่เนี่ยอ่างน้ำมันบ่
ใส่ดูดชุด นี่ครับ
ที่ว่าเป็น
นั่นอยู่นั่นนั่นอยู่รอบปลาย่าง
แม่น้ำมันเป็นแม่น้ำ
แม่น้ำอ๋ออยู่ไกลแม่น้ำ
เออมันใกล้แม่น้ำ
เป็นแม่น้ำ
บ่เห็นบ่เพิ่นเขียนวังมัจฉาน่ะ
อ่า
แม่นครับ
แม่นแม่น
เออ ที่เฮาเลี้ยวรถมาน่ะ
แม่น
ไสอยู่ไสวังมัจฉาเพิ่นบ่
นั่นเนาะหม้องปลาย่าง
อ๋อหม้องปลาย่างเป็นจั่งใดแม่ มีปลามีหยังบ่
หลายบวครับว่า
นี่อยู่ ปลาหลาย
อ๋อเพิ่นเลี้ยงน่ะ
แม่นค่ะ
อ๋อ
เป็นปล่อยปล่อยเป็นก็เป็นน้ำกว้างไปยาวๆหมดเด้
อ๋อ
เป็นแม่น้ำครับ
แต่ว่าบ่ได้กั้นได้หยังน่ะ
เป็นแม่น้ำ
อันนี้เป็นแม่น้ำเขาเอิ้นแม่น้ำหยัง
แม่น้ำกว้าง
แม่น้ำกวง
ต่อต่อกันลำน้ำซีพุ่นล่ะมัน
อ๋อ
อืม
เป็นแม่น้ำต่อจากลำน้ำทวนทะลุออกไปนั่นแม่น้ำที่แต่เป็นการสกัดกั้นบ่ให้ลวงใส่ที่จะมีฝายพนังกันครับ
แกง
อ๋อ
ไอ้ย่ามน้ำซี่ขึ้นมา
น้ำแข็งมามันไปมันก็กลับมาคือเก่านะ
มันก็ลวดมาเบิด
อันนี้บ่อันอันอันนี้บ่บ่ได้เกี่ยวเครื่องบ่เกี่ยวมืออย่างเดียวบ่
ปลา เกี่ยวมือเลย
อ๋อเกี่ยวเครื่องมันมันคือสิหมุนเนาะ
แบกมันเอายากมันมันนานได้
อ๋อๆๆๆ
เดี๋ยวเวลาเราไปซื่อๆข้างนอกจากอันแบบเขา
โอ้
เฮ็ดให้เบิ่งคือดีนั่นล่ะอัน
อัน ปลูกปลูกทุเรียนนำปลูกอันบักพริกนำเดะนั่น
ทุเรียนก็สิตายไปเบิด
ปลูกบักพริกนำปลูกทุเรียนนำ
แล้วต่อไป
ต่อไปแม่อัน หาตลาดปล่อยทุเรียนให้แหน่เด้อ
จ้าจ้าจ้า ไปขายบ้านสร้างโลดค่ะ อันนี้อันนี้ปลูกกับว่าท่านใดคือกันเด้ ปลูกสามเที่ยวแล้วต้นใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกก็ตายอยู่บ้านแม่น
โอ้
จนจนจนท้อแล้ว ก็ปลูกลองปลูกอยู่ อ่าห้าหกเจ็ดต้นนี่ล่ะตายหมด
ตะกะตายเบิด
มัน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 เวลามันสิตายใบมันเหลืองจั่งซี้
ไปเลิก
เหลืองใบ
ใบ
การงาน
มันยอดบ่
ใบแม่น ใบมันเหลืองใบมันด่างน่ะค่ะ
ตัวทุเรียนกินส่งส่งคอนเทนเนอร์มา
มันก็ตาย
รับ
ปลูกตั้งมาแปดไร่
ทุเรียน อ่า
ปลูกไปร้อย
ไปไกลป่ะครับเนี่ย
ร้อยหกสิบเจ็ดสิบโต ยังพออัน
ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ถ้ามี